สวัสดีครับ ผมสมศักดิ์นะครับ จากทางร้านบ้านไม้เรือนไทยนะครับ วันนี้นะครับจะพาไปชมอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับบ้านเดี่ยวยกพื้นสูงทรงไทยครับผม สำหรับคลิปที่แล้วเราถ่ายให้ดูตอน เย็นๆนะครับ ตอนประมาณสัก 6 โมงกว่าๆนะครับ แต่คลิปนี้นะครับให้ดูกัน ช่วงตอนกลางวันแล้วก็เก็บงานเสร็จเรียบร้อยนะครับ 100% นะครับหลังนี้ ตัวบ้านหลังนี้นะครับ ตัวบ้านหน้ากว้าง 3 เมตรนะครับ ยาวอีก 7 เมตรนะครับ ถ้ารวมหลังคาคุ้มบันไดก็หน้ากว้างอยู่ที่6เมตร50นะครับ ยาว 7 เมตรนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ ยกพื้นสูง 2 เมตรนะครับ เป็นทรงไทยนะครับ ภายในตัวบ้านนะครับ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องเก็บของหรือห้องแต่งตัวอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าจะใช้ประโยชน์ยังไง แล้วก็ มี 1 ห้องน้ำนะครับ มีระเบียงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวพาชมรอบๆ ตัวบ้านทั้งภายนอกภายในกันนะครับ วันนี้ โทนสีนะครับ หลังนี้เลือกใช้เป็นโทนสีไม้สักทองนะครับ ทำให้ดู บ้านออก จะเน้นโชว์ลายไม้นะครับ สีสักทอง แล้วก็ให้ความรู้สึก แบบ สวยงามทีเดียวครับ อันนี้นะครับ ภายนอกนะครับ ให้ดูกันภายนอกนะครับ ลงสีลงเงาให้เรียบร้อยนะครับ อายุการใช้งาน ของตัวบ้านนี่อยู่ได้หลายสิบปีนะครับ สวยงามทีเดียวครับผม ตัวนี้ยกพื้นสูง 2 เมตรนะครับ ด้านบนด้านล่าง balance กันสวยงามนะครับ ไม่สูงมากเกินไป และก็ ไม่เตี้ยมากเกินไปนะครับ สามารถต่อเติมด้านล่างได้นะครับ หรือ จะเอารถเข้าจอดใต้ถุนบ้านได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับ จะใช้ประโยชน์นะครับ จะต่อเติมไปลักษณะแบบไหนยังไงนะครับ สวยงามมากครับ ภายในตัวบ้านนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ เรามีให้เรียบร้อยในห้องน้ำ ระบบ ปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์ให้ มีเครื่องดูดอากาศนะครับ เราทำให้เรียบร้อยนะครับ ภายในตัวบ้านคือทุกอย่าง สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้บันไดทางขึ้นนะครับ เน้นออกความแข็งแรงนะครับ สวยงามด้วยแข็งแรงด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมด้านบนกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น ระเบียงด้านหน้านะครับ ตกแต่งสวยงามนะครับ ด้านบนเป็นฝ้าหลุม2สเต็ป ติดโคมไฟหลอดไฟให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งโคมกิ่ง โคมไฟนะครับ ด้านหน้า ตอนกลางคืนนะครับ เปิดไฟก็สวยงามทีเดียวครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านใน ห้องแต่ละห้องกันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นห้องนอนนะครับ ขนาดความกว้างนะครับ ตัวห้องนอนกว้าง 3 เมตร ยาว 3 เมตร 50 ครับผม ฝ้าเพดานก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับ จากพื้นนะครับถึงฝ้าเพดานอยู่ที่ 2 เมตร 50 ขึ้นนะครับ คือระดับนี้สูงโปร่งโล่งสบายแน่นอนครับ ทางเรา เน้นนะครับ คือ ภายในต้อง ให้สูงโปร่งนะครับ ไม่อึดอัด อยู่ได้แบบ สบายๆเลยนะครับ ภายในห้องนะครับ เราก็ติดตั้งปลั๊กไฟสวิตช์ไฟให้นะครับ โคมไฟนะครับ ตู้ control ไฟ และก็ main แอร์นะครับ มีให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ สำหรับ บ้านหลังนี้นะครับ แล้วแต่ลูกค้าจะใช้ประโยชน์นะครับ จะเป็นห้องเก็บของห้องแต่งตัวหรือ ห้องอะไรก็สามารถใช้งานได้นะครับ สวยงามทีเดียวครับ ตัวนี้เปิดเข้าไปตรงนี้นะครับ จะเป็น เจอซิงค์ ล้างจานและก็ ห้องน้ำนะครับ อยู่ติดกันเลยนะครับ ห้องน้ำเราก็ ปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์ให้เรียบร้อยนะครับ มี ชักโครกมีอ่างล้างหน้า มีฝักบัวนะครับ มีเครื่องดูดอากาศนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือ ติดตั้ง สายเมนของเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวบ้านนะครับ ลูกค้า สามารถออกแบบได้นะครับว่า จะเอา ห้องนอน แบบไหนลักษณะยังไงคือภายในนะครับ แปลนสามารถปรับได้ยืดหยุ่นได้กับความต้องการของลูกค้านะครับ ก็รายละเอียด ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามานะครับ คุยกัน ก่อนนะครับ หรือสามารถโทรสอบถามเข้ามาได้นะครับ ทางเรามีรายละเอียดให้ท่านได้ เลือก มากมายครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจ บ้านจากทางร้านบ้านไม้เรือนไทยของเรานะครับ ก็สามารถติดต่อ สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook นะครับ Line หรือว่าแม้กระทั่ง YouTube นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดติดต่อนะครับ ทางเราจะ ลง ให้ใต้คลิปนะครับ ทุกคลิปนะครับจะมีรายละเอียด ทั้งราคารายละเอียดการติดต่ออยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ